อย่าบอกนะว่าลูกชายเขามาเยี่ยมอ่ะ ดีเลย มาครั้งเดียวได้นกถึงสองตัว คราวนี้นะฉันได้สอบทั้งพ่อทั้งลูกพร้อมกันเลย
ไม่คิดว่าจะเจอกันอีกนะครับ
นี่คุณเป็นทนายให้ยงยุทธเหรอ
ผมเป็นจิตอาสาครับ คอยช่วยเหลือพวกนักโทษที่ต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ครับ
ขอโทษนะคุณ นี่คุณจะบอกว่าคุณเป็นทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนงั้นเหรอ
ก็การว่าความให้คนรวยมันน่าเบื่อครับ
บังเอิญจังเลยนะครับ เราเจอกันทุกคดีเลย
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องความบังเอิญเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยมีเหตุผลเสมอ พระเจ้าไม่เล่นทอยลูกเต๋าหรอก
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนพูดไว้
ใช่ครับ
นี่พวกคุณสองคนพูดเรื่องอะไรกันอะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย